ทีนี้เอาล่ะนั่นก็คือความเชื่อมโยงระหว่างการทำหน้าที่ที่ปรึกษาของคุณวิษณุเครืองามเพื่อจะเข้ามาช่วยนายกรัฐมนตรีว่ากันว่าเพื่อให้นายกรอดจากข้อกฎหมายใดๆทั้งปวงแต่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมนำเอาทั้งคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะมาฝากเนี่ยก็มีคนฝากไปถึงคุณสุริยะในฐานะรัฐมนตรีคมนาคมเช่นกันนะครับ
ครับ
คนฝากชื่อว่าคุณฐากรตันทสิทธิ์เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยบอกว่าเดี๋ยวในการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั้นเตรียมข้อมูลอภิปรายไว้แล้วทีนี้คุณผู้ชมดูครับข้อมูลคุณฐากรแซบแค่ไหนคุณฐากรบอกว่ากระทรวงคมนาคม ผมได้รับข้อมูลความไม่โปร่งใสผู้บริหารระดับกรม ก็ต้องว่ากันว่าอธิบดีละมั้งสมมุติให้ผมคิดนะ
อ่า ค่ะ
ไม่อธิบดีก็ต้องรองอธิบดีมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์หรือเรียกง่ายๆว่าส่วยจากผู้รับเหมาที่ชนะงานประมูลโดยผู้บริหารรายนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่ระดับผู้อำนวยการเป็นคนดำเนินการพร้อมตั้งเป้าให้ส่งส่วยพื้นที่รับผิดชอบทั่วประเทศพื้นที่ละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมและขีดเส้นตายให้ผู้รับเหมาทั่วประเทศส่งให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ครับเดือนมิถุนายนนี้รวมมูลค่าทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ในปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด บางโครงการยังไม่ได้เซ็นสัญญาผู้รับเหมาบางรายต้องกู้เงินมาเพื่อนำจ่ายไอ้ค่าส่วยเนี้ยให้กับกรมทำให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก พอผมไปถามข้าราชการในกรมก็บอกว่าเอ้ยไอ้การเรียกเก็บแบบนี้มันมีมานานแล้วแต่เปอร์เซ็นต์น่ะขึ้นอยู่กับแต่ละยุคสมัยในช่วงที่ผ่านมาเก็บอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานนะครับก็อย่างที่ว่าล่าสุดนี้เขาต้องการให้เก็บส่วยให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนรวมมูลค่าแล้วประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทก็ไม่ทราบว่าคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีคมนาคมได้ยินข่าวนี้บ้างไหม
อืม
คุณฐากรเขาขู่ไว้แล้วเออนะ
ค่ะ อีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะของรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยคุณสิริภพนะคะก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของกรณีว่าตอนนี้ข้าวของมันแพงเหลือเกินอยากที่จะให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยลองไปพูดคุยแล้วก็นำเรื่องของปัญหาของแพงเนี่ยมาพูดคุยในการแก้ไขปัญหาหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอยากที่จะให้ลงพื้นที่ไปฟังเสียงสะท้อนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนสินค้าแพงราคาพลังงานหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคไข่ไก่เนี่ยแพงสุดแพงขึ้นมาเป็นบริการแล้วก็ราคาผักก็สูงขึ้นข้าวแกงต่างๆคือวันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เรื่องของผลกระทบพี่น้องประชาชนเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์เร่งแก้ไขไม่เช่นนั้นก็จะฟังแต่เสียงต่อว่าของประชาชนถ้าเกิดว่าปล่อยให้ราคาข้าวของมันแพงแบบนี้ราคาพลังงานพุ่งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยก็มองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยความศรัทธาหรือว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนก็จะหมดลงไปเรื่อยๆค่ะ
ครับนี่คือ เรื่องของแพงใช่ไหม
จ้ะ
เรื่องส่วยใช่ไหม
อ่า
เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ชยันเนี่ยก็บอกว่าเรื่องที่จะเป็นจุดตายของรัฐบาลเนี่ยเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต
ฮะ ครับ
นะแต่รัฐบาลเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะเพราะล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับกับสื่อมวลชนกันไปบอกว่ากลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับเนื่องจากกังวลเรื่องการใช้สิทธิ์เบิกจ่ายว่าจุดประสงค์แรกของการทำโครงการเนี่ยก็เพื่อสนับสนุนกลุ่มนี้แหละ เอส เอ็ม อี ซึ่งก็สอดคล้องตั้งแต่แรกเราเห็นว่าธุรกิจภาคนี้เนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี รายย่อยเพราะยังขาดในเรื่องกำลังซื้อจึงเป็นข้อเรียกร้องของ เอส เอ็ม อี ว่าอยากให้มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอัดฉีดเม็ดเงินลักษณะนี้ดังนั้นการมีเม็ดเงินห้าแสนล้านบาทเข้าสู่ระบบในระยะเวลาที่กระชับและการกระจายหลายพื้นที่ก็เป็นผลดีต่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดของรัฐบาลและก็ข้อเรียกร้องจาก เอส เอ็ม อี ทีนี้ถามว่าเกณฑ์ในการลงทะเบียนร้านค้าอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อกลุ่มธุรกิจรายเล็กทางรัฐบาลจะแก้ไขอย่างไรฟังสิ่งที่นายเผ่าภูมิอธิบายครับ
เกณฑ์เรายังไม่ได้ไม่ได้ออกมานะครับเรื่องของการลงทะเบียนเรื่องร้านค้ารายเล็กว่าลงอย่างไรลงที่ไหนนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่เป็นคณะกรรมการกำกับในการหาเงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุดง่ายที่สุดต่อประชาชนโดยเฉพาะรายเล็กนะครับเป็นข้อ concern ของเราเลยคือว่าเราอยากให้พ่อค้าแม่ขายที่อยู่ตามตลาด พี่น้องประชาชนที่อยากจะ เป็นคนที่เป็นคนขายของเป็นคนที่เป็นคนรับเงินในการที่จะอยู่ในโครงการ Digital Wallet เนี่ยเข้าสู่โครงการได้ง่ายที่สุดเป็นข้อกังวลแรกๆของเราเลยครับซึ่ง เราก็จะทำตรงนี้ให้ง่ายที่สุดให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยนายเผ่าภูมิยังอธิบายต่อบอกว่ายืนยันว่าจุดประสงค์แรกของโครงการนี้คือการนำเงินลงไปในกลุ่มตลาดให้ประชาชนได้ใช้จ่ายกระจายเม็ดเงินในตลาดใกล้บ้านซึ่งก็จะมีสิ่งที่เราต้องรักษาสมดุลระหว่างการใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ง่ายและมีจำนวนร้านค้าเพียงพอซึ่งเหตุผลที่เราต้องรวมร้านสะดวกซื้อเข้ามาด้วยก็เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายซึ่งเราอยากให้เม็ดเงินเนี่ยกระจายในตลาดมากในตลาดมากกว่าแต่หากลงในตลาดแล้วมีร้านสะดวกซื้อเข้ามาร่วมก็เป็นความยากของประชาชนในการใช้งานนี่คือการรักษาสมดุลระหว่างการเข้าถึงง่ายของประชาชนและประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้นักข่าวถามว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะประชุมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนร้านค้าในช่วงใดฟังนายเผ่าภูมิตอบครับ
คณะกรรมการกำกับประชุมกันทุกอาทิตย์เลยนะครับมีเรื่องให้ต้องถกมีเรื่องให้ต้องคุยแล้วก็มีเรื่องที่บางทีเรายังคิดไม่ถึงด้วยซ้ำเช่น ร้านค้าที่ มีการ ลงทะเบียนได้รับเงินไปแล้วแต่เสียชีวิตในระหว่างโครงการอย่างเงี้ยเงินจะตกอยู่ที่ใครใช้กฎหมายไหนในการเข้ามาดูอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเป็นมิติที่เราจะต้องมาถกเป็นมิติที่เราจะต้องมาคุยและหารือกันนะครับก็ก็มีการ ทำงานกันอย่างทุกอาทิตย์เลยครับคณะกรรมการกำกับคุยกันทุกอาทิตย์คุยกัน สามถึงสี่ ชั่วโมงครับประเด็นที่เราดูก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวการเชื่อมในระบบ Open Loop นะครับในการที่จะทำให้ตัวแบงก์เนี่ยตัวธนาคารหรือธุรกิจกระเป๋าเงินต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาเชื่อมเนี่ยมีความตื่นรู้แล้วก็มีความเข้าใจในตัวระบบที่จะได้เข้ามาเชื่อมกันต้องมีความเข้าใจตรงกันก่อนระหว่างตัวเรากับคนที่จะมาเชื่อมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการสร้างความรู้ความเข้าใจในการที่จะเชื่อมกันในเชิงเทคนิค
คือนักข่าวถามว่ารัฐบาลจะประชุมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนร้านค้าในช่วงใดคุณเผ่าภูมิตอบเกือบสองนาที ไม่มีคำตอบฮะ
ห้า
ค่ะ
ไม่ได้คำตอบฮะ
อืม
คุณเผ่าภูมิบอกว่ามีการประชุมทุกสัปดาห์มีเรื่องต้องให้เราถกกันร้านค้าลงทะเบียนแล้วได้รับเงินแล้วแต่เจ้าของเสียชีวิตจะทำอย่างไร จะใช้กฎหมายข้อใดในการเข้ามาดูแลการประชุมในสัปดาห์นี้มีความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวหรือไม่นั้นเรากำลังประชุมในเรื่องการเชื่อมในระบบ Open Loop
อืม
มีไหมฮะร้านค้าลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ ยังไม่มีฮะ
ใช่ คือบอกตลอดว่าเป็นไทม์ไลน์เดิม แต่ว่าไม่มีการระบุเรื่องของรายละเอียด
คือคือเขาอยากรู้ว่าหลักเกณฑ์เป็นยังไง
ห้า
อ่า
ร้านค้าลงทะเบียนได้เมื่อไหร่คุณเผ่าภูมิอธิบายสองนาทีไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้
ฮะ
วันนี้มีหลายเรื่องนะคะที่ต้องจับตาทั้งเรื่องของการประชุมครม.นะมีหลายวาระด้วยกันนะคะแล้วก็การกลับเข้ามาทำงานของอาจารย์วิษณุเครืองามรวมไปถึงในฝั่งของก้าวไกลเนี่ยวันนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าร่างของทีมกฎหมายที่จะยื่นในกรณีที่เป็นคำชี้แจงคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยครั้งนี้ไม่เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าร่างโดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะส่วนประเด็นอื่นๆจะเป็นอย่างไรจะมีการยืนยันหลักการเดิมหรือไม่เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะคะแต่ว่าไปดูการประชุมครม.กันก่อนเพราะว่าก่อนการประชุมครม.วันนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนะคะเอ่อเดินทางเข้าการประชุมวันนี้บอกว่าค่อนข้างเครียดมากทีเดียวหลังจากที่มีการคุยกับทีมงานในบางเรื่องผู้สื่อข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นทั้งประเด็นของเอ่อเรื่องของการที่มีการต้องทำคำชี้แจงนะกรณีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าหรือว่าการประชุมครม.ในวันนี้แล้วก็มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าวันนี้จะไม่เดินทางเข้าประชุมที่พรรคเพื่อไทยเนื่องจากว่าภารกิจที่ทำเนียบเยอะมากทีเดียวการประชุมครม.วันนี้นะคะมีหลายเรื่องนะคะมีทั้งเรื่องของการพิจารณาแล้วก็เพื่อทราบด้วยนะคะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ล่าสุดนี้มีการประกาศเรื่องของการลงมติเห็นชอบอย่างกรณีเรื่องของมาตรการภาษีกระตุ้นท่องเที่ยวเมืองรองสำหรับบุคคลธรรมดา
ห้า
ทางการของคณะครม.เนี่ยมีการระบุว่าบุคคลธรรมดาสามารถนำค่าบริการที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวหรือว่าจ่ายเป็นค่าที่พักโฮมสเตย์ต่างๆเนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหากเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นับตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วง low season ส่วนเรื่องของมาตรการนะคะภาษีกระตุ้นสัมมนาในประเทศสำหรับนิติบุคคลนะตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปลดหย่อนได้ก็เหมือนกันค่ะ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนั่นเองนะคะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องมีทั้งเรื่องของใบกำกับภาษีแล้วก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของการเที่ยวทั้งเมืองรองแล้วก็เป็นการกระตุ้นในช่วงของ low season ด้วยนะอันนี้เป็นบางส่วนของการประชุมครม.ในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับการประชุมคอรอมอในครั้งนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยหลายฝ่ายก็จับตามองว่าคุณวิษณุเครืองามนั้นเนี่ยครับจะเข้าร่วมการประชุมด้วยหรือไม่
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ก็เข้าร่วมนะเข้าร่วมการประชุมด้วยซึ่งวันนี้ที่ทำเนียบนั้นเนี่ยคุณวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติข้าราชการนั้นเนี่ยก็เดินทางเข้าร่วมการประชุมคอรอมอครั้งแรก ตามที่ถูกคาดหมายโดยก่อนการประชุมนั้นคุณวิษณุก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตนเนี่ยเคยเข้าออกทำงานที่นี่มามากกว่าสามสิบปีแล้วไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือตื่นเต้นโลดโผนอะไรครั้งนี้มาทำหน้าที่ที่ปรึกษานายกตามคำสั่งที่ท่านมอบหมายและอนุญาตให้เข้าร่วมประชุมครม.ได้เพื่อมีประเด็นบางอย่างที่ท่านสั่งหรือว่าประเด็นที่เกิดจากการถกเถียงระหว่างหน่วยงานต่างๆจะได้เสนอความเห็นได้ครับ
เคยเข้าออกทำงานอยู่ที่นี่มาประมาณสามสิบปีแล้วไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือตื่นเต้นโลดโผนอะไร ก็ครั้งนี้มาก็เป็นการทำหน้าที่ที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีตามที่ท่านมีคำสั่งมอบหมายแล้วก็อนุญาตให้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีได้เพื่อจะมีประเด็นบางอย่างที่ท่านสั่ง หรือว่าประเด็นที่เกิดการถกเถียงกันระหว่างหน่วยงานต่างๆก็จะได้เสนอความเห็น ก็คงมีแค่นั้นไม่มีอะไรมากมาย คงทำหน้าที่เหมือนที่ท่าน รัฐมนตรีพิชิตเคยทำตอนที่ท่านเข้าประชุมครั้งแรกก่อนเป็นรัฐมนตรี
ทีนี้นักข่าวถามว่านายกเนี่ยให้ช่วยตรวจร่างคำชี้แจงที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญในคดีสี่สิบสวยื่นถอดถอนหรือไม่คุณวิษณุตอบยังไงไปฟังดูครับ
อาจารย์ครับท่านท่านนายกได้มีการให้ช่วยตรวจทานร่างคำชี้แจงที่จะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้หรือยัง
เป็นธรรมดาหนีไม่พ้นมันต้องมีอยู่แน่เพราะว่าคนที่ทำจริงๆคือทีมงานของท่าน คุณพิชิตก็เป็นหนึ่งในทีมงานนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณพิชิตเองท่านนายกไม่ได้ทราบรายละเอียดเหมือนคุณพิชิตกฤษฎีกาก็ทำความเห็นเสนอมาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ทำเสนอมาแล้วเอามารวมกันแล้วก็ ก็คงจะให้ผมตรวจดู สักครั้งหนึ่ง เสร็จจากผมก็อาจจะมีคนอื่นตรวจดูอีกก็ได้ได้ทราบว่าได้ทำดราฟแรกคือร่างฉบับแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะให้ผมดูวันนี้เพื่อให้ท่านนายกเสนอลงนามไปยังศาล รัฐธรรมนูญได้ทันในวันที่เจ็ดที่แปดอะไรเนี่ย
อาจารย์พอเปิดเผยรายละเอียดในร่างคำชี้แจงนะครับเห็นอาจารย์บอกว่ามีช่องทางที่นายกรัฐมนตรีจะสามารถสู้คดีตรงนี้ได้อะครับ
ก็อย่าเปิดเผยมันเสียรูปคดีเลย
อาจารย์คะมีการวิเคราะห์กันว่าอ่าความเสี่ยงของนายกมันห้าสิบห้าสิบอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ทราบครับ
อาจารย์ก็คงยังยืนยันว่ายังมีช่องที่จะสู้ชนะได้อยู่ใช่ไหมคะ
ผมจะมายืนยันได้ไงว่าแพ้ไงแง่
นะฮะทีนี้ ถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยถึงอยู่ๆเนี่ยนะฮะมารับตำแหน่งอีก นะไม่เจียมตัวหรืออย่างไรนะฮะคุณวิษณุก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็คิดหนักนะแต่เห็นใจนายกท่านนายกเหตุผลและอธิบายหลายอย่างให้ฟัง
ทีมงานนั้น
ก็คิดว่ามาช่วยท่านสักระยะหนึ่ง
เอง
คงไม่น่าที่จะทำให้ตัวเองเกิดอันตรายอะไรและไม่น่าจะมีผลเสียอะไรต่อประเทศชาติด้วยมันไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นมากเป็นที่ปรึกษาธรรมดายืนยันให้ท่านนายกมั่นใจอะไรในบางเรื่องเท่านั้นและส่วนใหญ่ตนก็ทำงานอยู่ที่บ้านมีแต่วันอังคารที่เข้ามาส่วนจะช่วยงานรัฐบาลจนครบวาระรัฐบาลหรือไม่อนาคตตนไม่ทราบแต่เท่าที่ได้คุยกับนายกคือเข้ามาช่วยเป็นบางภารกิจแต่บางภารกิจอาจหลายบางมันก็จะมากขึ้นทีนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าเหตุผลที่เข้ามารับตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นยังไงเงินก็มีแล้วเกียรติยศมีแล้วยังต้องการอะไรอีกฟังคุณวิษณุตอบครับ
คือเงินอาจารย์ก็มีแล้วเกียรติยศอาจารย์ก็มีแล้วอาจารย์ยังต้องการอะไรอีก
ผมคิดว่าประเทศชาติน่าจะต้องการคนช่วยแก้ปัญหาคนเล็กๆคนหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาให้รัฐบาลในบางเรื่อง ที่รัฐบาลมีข้อสงสัย ไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการเกียรติยศลดเกียรติด้วยซ้ำไปจากรองนายกลงมาเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาแบบนี้สมัยผมเป็นรองนายกผมตั้งทั้งสิบคนเนี่ยจนสมัยอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเรียกตำแหน่งเทกระโทษ
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะในการมา
ตัดสินใจกันต่อหน้าท่านนายกเพราะท่านนั่งอยู่ต่อหน้าผมแต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยซักซ้อมอะไรกันหลายอย่างว่าอะไรที่ผมทำได้อะไรที่ผมไม่ควรทำ
หน้าที่แรกที่ท่านนายกมอบหมายให้อาจารย์ทำนี่คือเรื่องไหนคะ
ยังไม่มีสักเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องไอ้ตรวจคำให้การนั่นเป็นเรื่องที่ท่านเลขาธิการนายกไว้วาน
ท่านนายกมีการขอคำปรึกษาเป็นพิเศษในเรื่องไหนบ้างอะคะ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มี
อาจารย์จะดูเรื่องของเงินดิจิทัลที่ยังมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับการใช้เงินของธกสไหมคะ
ยังไม่เคยมีการ ยังไม่เคยมีการเอ่ยถึงเรื่องนี้เลย
คือคุณวิษณุพูดอยู่ช่วงหนึ่งน่าสนใจมากบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเงื่อนไขเล็กๆในการรับตำแหน่งเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างตัวเองกับนายกนะฮะอีกทั้งการมาช่วยครั้งนี้ไม่ใช่การลงเรือแป๊ะต่อเพราะแป๊ะขึ้นไปแล้วแต่เวลานี้เศรษฐีมาไม่ใช่แป๊ะแล้วส่วนจะเป็นเรืออะไรอย่าไปเปรียบเทียบเพราะตนไม่ได้อยู่ในรัฐบาลส่วนที่ก่อนหน้านี้ตนเคยเตือนรัฐบาลชุดก่อนว่าจะต้องระวังสนิมเกิดจากเนื้อในเหล็กรัฐบาลชุดนี้จะต้องเตือนอะไรอีกหรือไม่ตนคงไม่ต้องเตือนเขารู้กันเองฝ่ายการเมืองเขาเตือนกันเอง
อืม
นะฮะ
ฮะ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากเจ้าตัวเอง
ค่ะ
แต่ฝ่ายการเมืองเขารู้กันเองไม่ต้องเตือน
อืม
ฝ่ายการเมืองอย่างคู่หูรัฐมนตรีผู้ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยมาโดยตลอด
ค่ะ
ทั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจวันนี้พร้อมใจกันออกมาเชียร์และชมคุณวิษณุนะ
อืม
คุณสมศักดิ์นี่ผมอ่านนี่ผมแทบจะแบบเฮ้ย แกเป็นคุณสมศักดิ์หวานเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยเอามาฟังกันนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขมาพูดถึงกรณีนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคุณวิษณุเครืองามเป็นที่ปรึกษานายกผู้สื่อข่าวไปถามงี้ว่าเอ๊ะนี่มันสะท้อนการสืบทอดอำนาจหรือเปล่าฟังดูครับว่าคุณสมศักดิ์ตอบว่าอะไรครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ยเขาเขาทำ อาจารย์วิษณุเนี่ยเราต้องบอกว่าท่านท่านเป็นปราชญ์ เป็นผู้รู้ ผมเข้ามาทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยที่ทำเนียบเนี่ยเป็นประจำสำนักนายก ก็ได้พบรู้จัก และพูดคุยกับท่านเนี่ยโดยตลอดมาเนี่ยท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยไม่เคยให้ร้ายใครนะให้แต่องค์ความรู้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ แต่ละยุคแต่ละสมัยคือเอาเป็นว่าท่านท่าน ในช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาประจำสำนักนายกเนี่ยท่านเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมด้วยนะ แต่ หลังสุดเนี่ยท่านกลับมาเป็นผมเป็นใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาท่านก็ ไม่มีอะไรที่ท่านท่านให้ร้ายใคร แล้วท่านก็พูดใน องค์ความรู้ที่มีอยู่ท่านเป็นปราชญ์ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องเสียหาย และการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาได้เนี่ยผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย เขา อัจฉริยะนะครับผมก็ต้องบอกว่า เราได้ผู้รู้แล้วก็ได้ผู้ที่ มีประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยให้ข้อแนะนำได้เนี่ยรัฐบาลก็จะไปได้ได้ดี
นี่แค่ท่อนแรกนะครับที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินพูดถึงคุณวิษณุและพูดถึงนายกรัฐมนตรีใครที่ฟังท่อนนี้แล้วเคยสงสัยว่าเคล็ดลับการเป็นรัฐมนตรีสิบหกสมัยของคุณสมศักดิ์อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ อืม อืม
ในในประโยคเดียวชมได้ทั้งคุณวิษณุและชมว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาเป็นอัจฉริยะ
ค่ะ
นี่แหละเคล็ดลับนะแต่ทีนี้พอคนถามผู้สื่อข่าวถามบอกเอ้า แล้วภาพลักษณ์ล่ะแล้วกรณีที่เพื่อไทยถูกมองว่าไม่มีมือกฎหมายล่ะมันจริงเท็จอย่างไรไปฟังคุณสมศักดิ์ดูครับ
แล้วแต่คนมองภาพลักษณ์นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่านี่มันคือการ อ มองในเรื่องของการปลองดองเนี่ย ผมก็ว่ามันจบเลยนะมันดีคนไม่อยากให้ปลองดองก็อาจจะมองดูว่ามันเป็นอย่างไรแต่ต้องเราต้องก็ ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งที่ผู้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็อาจจะไม่ได้รู้ซึ้งถึงเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะถ้าได้ทำความเข้าใจประมวลกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องบวกมากๆนะครับเรื่องบวกมากๆแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเดินไปได้โดย โดย ความถูกต้อง แล้วก็มั่นใจในเรื่องของความถูกต้องที่จะต้องเดินต่อไป ก็ไม่เป็นไรล่ะก็แล้วแต่คนจะพูดก็มีเรื่องของผู้คนผมฟังคำพูดของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าบางคนชอบค้าความขัดแย้งอ่ะนะก็ก็ว่ากันไปถ้าเราไม่มีองค์ความรู้อื่นใดก็เราก็ใช้วาทะโวหารว่ากันไปค้าความขัดแย้งแต่ประเทศชาติเสียโอกาสเสียหาย ไม่ใช่ก็แต่ว่าก็ผมว่าอาจารย์วิษณุเก่งที่สุดอ่ะ ก็ก็หมายความว่าเก่งที่สุดแล้วผู้อื่นเขาก็รู้แต่รู้แบบ ในเรื่องประสบการณ์อ่ะ ท่านท่านดีที่สุดอ่ะ
อ่านั่นสอแรกนะครับสอสมศักดิ์เทพสุทินอีกสอหนึ่งซึ่งก็มาคู่กันอยู่โดยตลอดแล้วก็มีความเป็นรัฐมนตรีสูงมากนั่นก็คือสอสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายกเชิญคุณวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาได้เช่นกันครับไปฟังดูครับ
ผมต้องแสดงความยินดีกับ ท่านนายกเศรษฐา ที่ประสบความสำเร็จในการเชื้อเชิญให้ท่าน วิษณุเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ของท่าน ท่านวิษณุเองท่านเป็น รองนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเป็นมาเรื่อยแล้วรัฐบาลล่าสุดท่านก็มาเป็น รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดคือว่า ตัวท่านเองนั้นมีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ซึ่งท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมือง จนมีฉายาว่าเป็นกูรูทางด้านกฎหมายนะครับส่วนนี้จะทำให้ ทำให้รัฐบาล สามารถมั่นใจในเรื่องของ ปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญได้ในการเสนอเรื่องต่างๆนอกจากนี้นะครับ ท่านรองวิษณุ ที่ได้มีการจะเชิญท่านอยู่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก็จะมี ช่วยในเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีได้เป็นอย่างดี ที่ผ่านมานะครับจากประสบการณ์ผมที่ ร่วมรัฐมนตรี ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีมาหลายสมัยนะครับ สำคัญคือว่าในบางเรื่องที่เรื่องผ่านจากสลคเข้าไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วตอนเสนอเรื่องก็ไม่มีประเด็นเรื่องกฎหมายแต่พอไปถึงในที่ประชุม บางครั้งก็มีการอภิปรายอภิปรายลงลึกในเรื่องว่าข้อกฎหมายทำได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มี ท่านรองวิษณุอยู่ก็จะสามารถช่วยชี้แจงประเด็นพวกนี้ได้เป็นอย่างดี
และคำถามทิ้งท้ายของนักข่าวถึงคุณสุริยะก็คือเฮ้ยแต่คนวิพากษ์วิจารณ์นะว่าคุณวิษณุก็อยู่รัฐบาลคุณประยุทธ์มาก่อนเอามาเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะไหวเหรอไปฟังดูครับว่าสสุริยะเขาว่ายังไงครับ
ค่ะ
ถ้าวิจารณ์อย่างนั้นนะครับตัวผมเองก็อยู่ในรัฐบาลประยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังมอง ก้าวถึงความ ปองดองนะมิติเรื่องปองดองเป็นมิติที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าทางสังคมเองก็คงมองในเรื่องนี้เป็นสำคัญครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นครับ
อ่านะก็ผ่านไปสำหรับสสมศักดิ์และสสุริยะ
ค่ะ
อย่าไปถามเชียวนะว่าคุณวิษณุจะปันใจหรืออะไรผมอยู่คณะรัฐมนตรีประยุทธ์มาก่อนได้ยินไหม
อืม อ่า
ผมก็อยู่คณะรัฐมนตรีคุณประยุทธ์มาก่อนเทียบกับตัวเองเลย
อืมนะแต่ว่าน่าจะเป็นการตอบคำถามที่ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวถามอาจารย์วิษณุไงว่าเอ๊ะมีกระแสว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้แล้วก็น่าจะเห็นพ้องต้องกัน
อ่านะ
อีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณวราวุฒิศิลปะอาชา ก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าการที่มีอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยมาทำงานมาช่วยในฝั่งของกฎหมาย ก็มองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของศักยภาพแล้วก็อุ่นใจที่มีมือกฎหมายเนี่ยมาทำงานด้วยค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีบุคลากรที่มีความช่ำชองนะครับแล้วก็เข้าใจในตัวบทกฎหมายทางท่านอาจารย์วิษณุเองท่านได้มีโอกาสทำงานกับคณะรัฐบาลรัฐบาลมานับสิบคณะ รวมถึงตั้งแต่สมัยคุณพ่อผมด้วยนะครับดังนั้นก็จะเห็นวิวัฒนาการของกฎหมายในแต่ละบริบทที่เปลี่ยนไปจนมาถึงวันนี้ ดังนั้นการที่ท่านนายกนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีได้บุคลากรเช่นนี้มาผมถือว่าเป็นประโยชน์กับการทำงานให้กับประเทศไทยไม่ใช่กับการทำงานของรัฐบาลนะครับแต่ว่ากับการทำงานให้กับประเทศนะครับ
นี่ฮะก็เรียกว่าประสานเสียงกันชื่นชมคุณวิษณุเนี่ยนะครับกันทุกคนนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนครับอาจารย์วิษณุมาเนี่ยหลายฝ่ายนั้นก็บอกว่าเอ๊ะมาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเนี่ยเพราะตัวนายกรัฐมนตรีเองนั้นเนี่ยก็โดนเรื่องของสวเนี่ยยื่นศาลเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักไหมปรากฏว่าวันนี้เนี่ยศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมืองทางวิทยุจุฬาเนี่ยครับหรือว่าจุฬาเรดิโอนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของอนาคตการเมืองเอาไว้สามเรื่องที่กำลังเป็นเรื่องประเด็นร้อนเนี่ยเรื่องแรกก็คือคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของนายทักษิณชินวัตรอาจารย์ชัยยันบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไม่หนีแล้วก็ไม่ติดคุกสิบแปดมิถุนายนเนี่ยก็จะเดินไป ฟังคำสั่งฟ้องและไปให้การต่อศาลเนื่องจากอัยการจะนำตัวไปฟ้องจากนั้นก็น่าจะต่อสู้คดีและได้รับการประกันตัวอาจารย์ชยันเชื่อว่าคดีเนี่ยมีโอกาสยกฟ้องในชั้นศาลเพราะเท่าที่ตรวจสอบหลักฐานตามคลิปที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ยังไม่ค่อยชัดเจนว่าพาดพิงหรืออาฆาตมาตร้ายสถาบันเบื้องสูงดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ว่านายทักษิณเนี่ยอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เลยรับสารภาพต่อศาลในวันที่สิบแปดมิถุนายนนั่นแหละเพื่อให้คดีจบและก็ศาลอาจลงโทษจริงแต่ให้รอลงอาญาก็เป็นไปได้เนื่องจากหลักฐานไม่ค่อยชัดเจนนี่คดีแรก
ค่ะ
คดีที่สองเนี่ยคดีของนายเศรษฐานะครับที่ถูกสี่สิบสวยื่นจากตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับกรณีตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีอาจารย์ชยันฟันธงว่าคดีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีน้ำหนักหรือความสำคัญมากพอที่จะกระทบกับการดำรงตำแหน่งนายกของนายเศรษฐา จึงไม่น่าจะเป็นประเด็นให้ศาลเนี่ยนะครับถึงขั้นวินิจฉัยให้นายเศรษฐาพ้นจากเก้าอี้
อืม
อืม
โครงการที่สามนะหรือคดีที่สามนั่นคือเรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ตครับอาจารย์ชยันบอกว่าเรื่องนี้แหละมีน้ำหนักมากกว่ากรณีตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีเพราะไม่มีความชัดเจนว่าโครงการนี้สามารถทำได้จริงตามกฎหมายที่สำคัญเพิ่งมีคนส่งเรื่องไปให้ศาลเนี่ย รัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ศาลไม่รับเรื่องจึงน่าสนใจว่าอาจเป็นประเด็นมากกว่ากรณีนายพิชิตที่สำคัญโครงการดิจิตอลวอลเล็ตมีประเด็นทางกฎหมายที่ยังเคลียร์ไม่ชัดหลายประเด็นอาจารย์ชยันตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสามเรื่องเนี่ยเป็นปัญหาทางกฎหมายทั้งสิ้นฉะนั้นการดึงคุณวิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษาของนายกเนี่ยนะฮะจึงจะให้เข้ามาช่วยทั้งสามเรื่องนี้โดยเฉพาะของคดีนายกเศรษฐาในศาลรัฐธรรมนูญจะหาช่องลอดในการทำดิจิตอลวอลเล็ตก็มีอีกส่วนหนึ่งโดยอาจารย์ชยันประเมินว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาจริงๆยังมีความเป็นไปได้ที่พรรคก้าวไกลจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อตั้งรัฐบาลสองพรรคหรืออาจมีพรรคเล็กมาร่วมอีกเล็กน้อยเป็นรัฐบาลสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยสิบเสียงเพราะการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรแม้ชัยธวัฒน์เนี่ยครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะพูดว่าไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยแต่ตนมองว่าอาจเป็นการพูดเพื่อสร้างราคาไว้ก่อนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเพราะเมื่อถึงวันที่ได้รับการทาบทามจริงก็อาจพลิกได้เช่นเดียวกัน
เออนะเท่ากับอาจารย์นี่ให้น้ำหนักจุดตายจุดสลบไปที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
แต่ว่าเรื่องที่คนบอกว่าจุดตายจุดสลบน่าจะมาก่อนหน้านั้นอาจารย์กลับมองว่ามีน้ำหนักไม่ถึงก็คือกรณีของการตั้งนายพิชิตชื่นบานนะฮะ
ค่ะ